สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้อยู่กับ
shabetz ครับผม
และอยู่กับออกไปออกไป
น้องกันครับน้องกัน
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูสไตล์การถ่ายรูปในแต่ละแบบนั่นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
เฮ้ย ไม่เห็นเลยอ่ะกล้องอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นน่ะ ไม่เห็น อ้าวกล้องอยู่นี่เหรอ อันนี้จิก
อันนี้หยิก
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมุก
อันนี้ซิกซิกแซก
สิ What the fuck ไก่จิก
ไก่จิกเด็กตายบนปากโลก
ว่าไง
พี่ฝ้ายหันมาเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ถ่าย อะไรมีอะไรครับไม่ถ่าย
มันกูถ่าย
ไม่กูถ่ายก็ได้
เฮ้ยไม่เอาไม่ถ่าย ไม่ถ่าย ดียัง ดีดีแล้วใช่ไหมโอเค
เฮ้ยไม่ถ่ายเฮ้ย ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายค่ะ เฮ้ยไม่ถ่ายเฮ้ยไม่ถ่าย ไม่ถ่ายไม่ถ่ายค่ะ ไม่ถ่ายค่ะไม่ถ่ายค่ะไม่ถ่ายไม่ถ่ายค่ะไม่ถ่ายค่ะไม่ถ่าย
Hi.
โอเคครับและนี่ก็คือรูปถ่ายสไตล์ต่างๆที่เราคิดกันมาถ้าเกิดใครมีไอเดียอะไรจริงๆก็สามารถคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับและอย่าลืมไปที่ช่องของ shabetz และ นะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
gunnerism ครับ
และพี่กัน gunnerism นะครับผมก่อนจะจากลากันไปเราอยากจะได้รูปถ่ายสวยๆขึ้นปกคลิปนะครับมาเดี๋ยวเรามาถ่ายกันดีๆ
หนึ่งสองสาม